สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ในตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง <coughs> โอ้วันนี้นะ เอฟ ซี หมอกลงนะครับพี่น้องนะอากาศก็น่าจะร้อนนะฮะ เอฟ ซี นะถ้าหมอกลงวันไหนนะครับ ร้อนวันนั้นนะฮะ เอฟ ซี เนาะ นะฮะ อ่ะก็ภารกิจของเรานะครับในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวช่วงสายๆเนาะ อ่าจะเดินทางนะฮะลงไปนะตรวจตลอนะฮะ นะตรวจสภาพรถก่อนนะก่อนที่จะไปต่อทะเบียนนะครับนะก็ต้องตรวจนะ เอฟ ซี เนาะนะก็ตรวจอยู่ที่เตางอยนะฮะทุกท่าน ยางอ่อนหรือเปล่า เนาะ ก็ตรวจ ต่อทะเบียนรถเสร็จนะครับก็จะไป ซื้อไม้ฝาเชื้อรา นะครับผมเมื่อวานนี้ก็ทำการคำนวณดูแล้วเนาะ ว่า เราจะต้องใช้กี่แผ่น นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่าเนาะทุกท่านในวันนี้นะเราจะได้เข้าหน้างานหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า ถ้า เขาขึ้นมาส่งเนาะส่งไม้ฝาเชื้อรา ไว นะเราก็ได้ทำงานนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกท่านเนาะ นะครับมีแค่เราสองคน นะครับ ไม่มีใครมาบังคับเราเนาะ <laughs> เราจะทำวันไหนก็ ก็ได้จะหยุดวันไหนก็ได้นะครับ <coughs> ก็คิดว่านะครับ จะทำ วันนี้วันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์นะครับวันอาทิตย์นี่ หยุดนะครับทุกท่าน เพราะว่าผมนี่นัดคนงานเนาะผมก็ชี้แจง เอฟ ซี แล้วแหละเมื่อคืนนะ วันอาทิตย์นี่ผมนัดคนงานให้ไปพ่นยาฆ่าหญ้าให้อยู่ที่ที่ไร่เนาะจ้างนะฮะทุกท่าน นะจ้าง ก็ ให้คนงานไปพ่นยาให้เนาะ นะครับเพราะว่าหญ้านี่ก็รกมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปทำงานแบบนี้เราเราทิ้งทางนี้นะครับไม่ได้นะครับทุกท่านต้องทำควบคู่กันนะครับ ทางนี้ก็ทำทางนี้ก็ทำนะครับ <coughs> จะทิ้งเหมือน <laughs> เหมือนเหมือนก่อนนี่มันมันมันก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่า เรามา ทำไร่ทำนาเนาะชาวสวนนะต้องดูแลนะครับ ก็ เห็น FC คอมเมนต์หลายๆท่านนะครับบอก ว่า อยากจะ ให้เทพื้น นะครับ นะอยากจะให้เทพื้นบ้าน ที่เราไปทำนะครับ บ้านเมเตอร์เนาะเมเตอร์นะ นะครับ <coughs> ก็ หรือบ้านแม่น้องกระต่ายนะฮะ ก็ เดี๋ยวทำด้านบนเสร็จนะ FC นะทำด้านบนเสร็จก่อนนะครับ ก็มีมาแล้วแหละนะครับผม <laughs> นะมีอยู่ในใจอยู่ผมผมแล้วแหละนะทุกท่าน นะครับ เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์เนาะ นะรอเซอร์ไพรส์แม่น้องกระต่ายดีกว่านะครับ ส่วนเสื้อผ้านะครับ เราก็ เอาไปทีละขั้นตอน step ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ได้ทำการทำงานนะฮะ FC นะฮะ เราจะมอบ มอบแค่บ้านหลังที่เราไปทำก่อนนะครับ <coughs> ไม่ใช่ว่าวิ่งหน้าวิ่งหลังนะไม่ได้ไม่ได้นะ FC นะมัน มันจะไม่ได้ทำงานนะครับ เราไปถึงหน้างานเราก็อยากจะลุยงานเลยนะฮะ FC ไม่เหยาะๆแยะๆเนาะ ส่วนเสื้อผ้าบ้านหลังอื่นๆนี่เรา ยังไม่ นะเอาไปเอาไปมอบเนาะนะเราจะไปมอบอยู่แต่ยังไม่ได้ไปมอบนะครับก็เตรียมไว้แล้วแหละนะครับทุกท่านเนาะ <coughs> น่าจะทันในช่วงบ่ายนะครับน่าจะทันในช่วงบ่ายเนาะทุกท่าน ก็ก็ต้องรอดูนะเพราะว่า อยากจะ แอมให้มัน มันได้ได้เยอะหน่อยเนาะ แอมให้ได้เยอะหน่อยด้านหน้าเนาะ เพราะว่าคุณแม่นี่ก็ หอบนะฮะ FC หอบผ้าหอบอะไรขึ้นไปนอนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็หอบลงมานะครับ <coughs> ทำไปเรื่อยครับ FC เนาะสลับปรับเปลี่ยนนะครับแบ่งเวลานะ FC เนาะ นะแบ่งเวลา ครับเราว่างเราก็ไปนะเราติดธุระเราก็ ทำธุระของเราก่อนเออวันนี้นะฮะ ผมจะได้เข้า เมืองสกลอยู่นะ FC เดี๋ยวมีมีธุระที่ต้องทำนะครับ หรือว่าจะเข้าเมืองก่อน นะครับ โอ้หัวหมุนเลยนะฮะ FC ไม่รู้จะเอาอันไหนก่อน <coughs> ไม่รู้จะทำอันไหนก่อนเนาะ ก็ค่อยๆคิดเนาะทุกท่านค่อยๆคิดค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวมันเสร็จไวนะครับทุกท่านไม่ดีไม่ดีเสร็จไวนี่ไม่ดีนะทุกท่านใช่ไหม <laughs> นะครับ เสร็จไวไม่ดีครับทุกท่าน เพราะว่ามัน ไม่ได้คอนเทนต์นะทุกท่านเนาะเออ <laughs> ให้ FC ลุ้นนะครับทุกท่านเนาะต้องลีลาสักหน่อย นะครับ อืม เห็นไหมแก้ไปขึ้นโครงวันครึ่งเอง เสร็จแล้วนะครับโอ้ยมันเกินนะครับทุกท่าน อ่า <coughs> ก็ เดี๋ยวชวนแม่มาต่อยนะครับอยากจะผมอยากจะได้อ่า ไมค์นะครับทุกท่านเดี๋ยวไปสอบถามทางทางร้านเนาะไม่เวลาผมทำงานเนาะ ติด ไว้กับเสื้อนี่ นะ มันจะได้ผมตั้งกล้องไว้ไกลๆนี่ขึ้นไปทำงานจะได้คุยกับพี่น้อง FC นะ FC คิดว่าดีไหมนะครับ นะผมก็ ลองลองดูเนาะทุกท่านเนาะต้องไปถามทางร้านว่ามัน เอาเอาของราคาถูกๆนะครับทุกท่าน <laughs> พอพอแก้ขัดเนาะทุกท่าน อืม เวลาขึ้นไปแอมฝาแอมอะไรเนาะ จะอธิบายงานให้ FC ทางบ้านได้ฟังนี่ ตั้งกล้องให้แม่มาต่อยตั้งกล้องอยู่ ด้านล่างเนาะผมขึ้นไปทำงานด้านบน นะครับ ก็จะ คุยกับ FC ให้ให้ฟังว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับ เนาะจะได้ไม่ต้องตะโกนนะครับ เนาะก็อยากจะได้ไมค์สักตัวนะฮะ ไม่รู้ว่า แม่ทัพจะอนุมัติหรือเปล่า <laughs> นะครับ <coughs> เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับทุกท่านวันนี้ก็ เดี๋ยว ยังไงยังไงเนาะก็จะทำคลิปให้พี่น้องได้ฟังได้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเนาะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะฮะทุกท่านเนาะ ก็แน่นอนนะฮะมีเซอร์ไพรส์น้อง นะ แม่น้อง กระต่ายนะครับอ่าแล้วน้องกระต่ายด้วยเนาะมีมีมีแน่นอนนะครับ อ่า <laughs> แต่แต่ยังไม่เปิดเผยตอนนี้นะฮะเราไปเปิดเปิดเผยหน้างานดีกว่า นะครับทุกท่านเนาะเอาฝากเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับคือ ชมคลิปดูโฆษณากดไลค์ครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ FC เนาะอย่าชมแค่คลิปนะดูแค่โฆษณากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ FC ทุกท่านเนาะ ไม่งั้นช่องอาจจะปิดกั้นการมองเห็นนะครับถ้าพี่น้อง FC ไม่กดไลค์ ไม่กดไลค์ไม่กดไลค์นะไม่กดไลค์นะ FC นะเจอกันใหม่ครับทุกท่านคลิปนี้สวัสดีครับ